ท่านประธานที่เคารพกระผมสุทินคลังแสง เพื่อไทยจากมหาสารคามครับ ท่านผู้ชี้แจงจากสำนักงานประกันสังคมนะ ก่อนอื่นผมต้องเรียนด้วยความเห็นใจท่านนะ เพราะว่าท่านเป็นโจทก์และท่านเป็นจำเลยมา ร่วมเดือนสองสามเดือน พอเอิญมันเป็นวิกฤตคนลำบาก มันก็เลยหลายคนต้องเป็นจำเลยไปแล้วท่านก็เป็นคนหนึ่ง ทีนี้ท่านมาชี้แจงวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายเรื่องที่มันเป็นข้อบกพร่องหลายเรื่องที่เราอยากถามเนี่ย มันอยู่เกินวิสัยท่าน จะตำหนิแรงๆก็สงสารท่านนะเพราะความผิดพลาดหลายเรื่องมันเป็นเรื่องระดับนโยบาย เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมจะถาม ก็จะเป็นการถามด้วยข้อที่ที่เขานินทาแล้วติดใจ สำนักงานประกันสังคมอยู่ ท่านอย่าเกรงใจนะครับแล้วไม่ต้องเกรงใจพวกผมไม่ต้องเกรงใจรัฐบาล ถ้าท่านตอบดีๆพวกผมอาจจะช่วยท่านได้ หนี้สินที่รัฐบาลติดค้างอยู่ถ้าท่านกล้าตอบตรงๆเนี่ยท่านไม่กล้าทวงหรอกผมจะทวงให้ หลายเรื่องเลย เพราะฉะนั้น ผมจะขออนุญาตถามในเรื่องของงบดุลนี่แหละ แต่ว่าเพื่อให้แปลงเป็นคนประกันสังคมเข้าใจง่ายๆแล้วชาวบ้านรู้เรื่อง ซึ่งวันนี้รอฟังเยอะ ก็เป็นประเด็นที่ผมเคยถามรัฐบาลในสภาแล้วล่ะแต่ไม่ตอบ วันนี้ก็หวังว่าท่านจะตอบ นะก็ตอบได้ตอบไม่ได้ท่านก็ก็พยายามแล้วกันแล้วผมถึงบอกนะว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ประการแรกจริงๆเนี่ยประกันสังคมนี่เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งที่หวังของ ชาวบ้าน ของคนในสังคมนี้มาก แต่พอเกิดวิกฤตจริงๆวันนี้ถึงได้พบว่าพวกเราเองไม่อยู่ในสถานะที่จะสนองตอบความต้องการเหล่านั้นได้เต็มที่ ก็ข้อสงสัยมากมายนะครับผมก็จะถามเป็นภาษาง่ายๆว่า ประการที่หนึ่งเนี่ย คุยกันมากว่าเรามีทรัพย์สินอยู่เกือบสองล้านล้าน แต่ในสองล้านล้านนั้นเนี่ยไปตกอยู่กับรัฐบาลเนี่ย หนึ่งจุดห้า หรือหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทรัพย์สินเหล่านั้นไปอยู่กับรัฐบาลเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งจุดห้า ล้านนะ ก็เหลือมาบ้างนิดหน่อยท่านก็ไปลงทุนตามที่ท่านเห็นว่ามันจะเกิดผลเกิดประโยชน์ จะผิดบ้างพลาดบ้างมันเป็นวิถีปุถุชน ตามภาวะของตลาดภาวะของเศรษฐกิจอันนี้พอเข้าใจกันได้ เลยอยากถามว่าจริงไหมว่ารัฐบาลเอาไปครอบครองอยู่เอาเงินของประกันสังคมไปเรื่อง หนึ่งจุดห้า ล้านน่ะ แล้วถ้าจริง มันมีเงื่อนระยะเวลาที่รัฐบาลจะต้องคืนมาที่ประกันสังคมอย่างไร เข้าใจว่าเป็นพันธบัตรนั่นแหละ จะคืนมาช่วงไหนเวลาใดบ้าง แล้วช่วงเวลาที่จะคืนเนี่ย มันสัมพันธ์สอดคล้องกับการหมุนเวียนของเงินที่ท่านจะต้องสำรองไว้ด้วยหรือเปล่า เพราะวันนี้เขาเข้าใจว่า เหตุที่ประกันสังคมจ่ายเงินไม่ได้ ไอ้เรื่องระเบียบที่มันไม่ตรงอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องหนึ่งคือเงินไม่มีเงินไม่มีมาจากรัฐบาลคืนไม่ได้คืนไม่ทัน อันนี้นี่ข้อสงสัยถ้าท่านตอบตรงนี้ได้ชัดนะครับก็จะได้เป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ถ้ามันเป็นธรรมกับรัฐบาลก็รัฐบาลก็จะได้ดีใจ ถ้ามันไม่เป็นธรรมก็ต้องบอกว่าไม่เป็นธรรมล่ะครับก็จะต้องช่วยกัน อันนั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่ มีการคุยพูดคุยกันมากว่า รายได้หรือเงินที่เข้าประกันสังคมเนี่ย มันก็มาจากหนึ่งผู้ประกันตน สองก็จากนายจ้าง สามก็จากรัฐบาล ได้ทราบว่ารัฐบาลนี่ไม่ได้ส่งเงินสมทบท่านมานานแล้ว จริงหรือเปล่า คือรัฐบาลคือสองภาคนั้นน่ะเขาส่งแต่รัฐบาลนี่ไม่ส่งจริงหรือเปล่าหรือขาดส่งอยู่กี่ปี ถ้าท่านตอบขาดจริงพวกผมจะตามให้นี่เดี๋ยวงบประมาณก็จะเข้าแล้วนี่สัปดาห์หน้าจะตามทวงให้ ถ้าเหตุนี้เป็นเหตุบกพร่อง ก็รัฐบาลทำตัวไม่ดีเสียวินัยแล้วทำให้องค์กร เขาเดินไม่ได้เพราะสองภาคนะเขาส่งแต่ถ้ารัฐบาลไม่ส่งจริงๆเนี่ยใช้ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องว่ากันให้ ประการที่สามเป็นความทุกข์ของชาวบ้านของผู้ประกันตนเขารู้ถูกรู้ไม่ถูกอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องให้ความรู้กันว่า ไอ้เรื่องกองทุนชราภาพเนี่ย เป็นเรื่องที่เขาคิดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากว่า จริงๆผมก็เข้าใจนะครับว่าชราภาพมันก็คือให้ตอนแก่แหละ ก็หกสิบที่เขียนไว้ แต่วันนี้ถ้ามันจำเป็นมันลำบากอย่างนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย คนชราภาพเขาบอกว่า เขาส่งเงินไว้เยอะแล้ว แล้วเขาก็ได้พ้นจากความเป็นลูกจ้างแล้ว ความเป็นอยู่ในสถานะเขาแล้วเนี่ย เขาจะขอเงินชราภาพมาใช้ล่วงหน้าได้ไหม ท่านไม่ตอบผมก็จะตอบได้ว่าหลักการมันไม่ได้ มันเทียบเคียงกับเหมือนชปคของครูนะครับ ครูนี่ก็คือเขาก็จะชปคตายแล้วเขาถึงได้ แต่ครูนี่ บางครั้งเขาลำบาก เขาไม่ต้องรอตอนตาย เขาแก้ไขปัญหากันยังไงรู้ไหมครับ เขาก็มีระบบ ขึ้นมาเพื่อกู้ส่วนหนึ่งให้ไปใช้ก่อนล่วงหน้ายังไม่ตายคือพูดง่ายว่าใช้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยครึ่งหนึ่ง ตายแล้วค่อยเอาไปใช้อีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะให้เบิกซะทีเดียวมันก็จะผิดหลักการแต่ว่าพอจะจะถามท่านว่า มีนโยบายไหม มีหลัก หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องให้กู้ หรือจะต้องแก้ขัดแก้บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประกันตนให้นำเงินชราภาพนี้ไปจ่ายล่วงหน้าก่อนได้ไหม อาจจะเป็นรูปของเงินกู้เงินสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมกราบเรียนถามนี่เป็นเป็นความก็เรากำลังหาทางออกให้กับประชาชนเพราะวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็โดนกันทุกคนแหละครับ ผู้ประกันตนแถมแถมไปโดนรัฐบาลยกเว้นด้วย บอกว่าคนที่ได้มีผู้ประกันตนกับประกันสังคมเนี่ย ไม่ได้รับเยียวยากับเขาด้วย จะหันจะมาเอา ประกันตนก็ไม่ได้อีกเขาก็เลยเป็นคนที่ตกรุ่นเลยเขาจะไปทางรัฐบาลเยียวยาก็ไม่ได้มาทางประกันตนก็ติดขัดข้อกฎหมาย ผมก็เลยเห็นข้อเดียวแหละครับ ว่าถ้าจะให้เขากู้ หรือไม่กู้ก็ตามท่านจะเรียกว่าเป็นการให้สวัสดิการก่อนนี่มันมันมันทำได้ไหมแล้วมีนโยบายที่จะผ่อนปลนหรือ บรรเทาทุกข์เขาอย่างนี้หรือเปล่า ก็ถามสามข้อสั้นๆนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ